ค่ะนะครอบครัวอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะพ่อควานแม่ควานกราบขอบพระคุณนะคะส้มเขียวหวานจากคุณแม่แนนนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณแม่ครับสวัสดีปีใหม่คุณแม่แนนแล้วก็ครอบครัวครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้รุ่งให้เรืองคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งนั้นนะครับร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นในปีพ.ศ. 2568นะครับขอให้ร่ำให้รวยยิ่งขึ้นครับคุณแม่ครับ
ค่ะนะสวัสดีปีใหม่แม่แนนนะคะกราบขอบพระคุณส้มเขียวหวานนะคะจากแม่แนนนะคะที่รักและเอ็นดูนะอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะฝากส้มเขียวหวานนะคะมาให้อ้วนน้อยมงคลชัยหนึ่งลังนะคะแม่
หนึ่งลัง ขอบคุณครับ
ครอบครัวอ้วนน้อยมงคลชัยพ่อควานแม่ควานกราบขอบพระคุณแม่แนนนะคะ
พ่อจ๋าขอบคุณคุณแม่แนนครับลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับรอแล้ว
ขอให้คุณแม่แนนและครอบครัวสุขัภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะแม่
คร บ นั่งลงนั่งลงรอนั่งลงก่อน นั่งลง
อายุมั่นขวัญยืนนะคะเจริญในหน้าที่การงานนะคะกิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะแม่
นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลง ไม่ใช่นั่งลงนั่งลงครับลง
คิดหวังสิ่งใดให้คุณแม่สมหวังดังปรารถนานะคะแม่แนนจ้าร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
นั่งลง นั่งลงสูง ครับไว้ ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยทุกๆการเดินทางค่ะ
อร่อยไหมครับ
นะคะชิมเป็นที่เรียบร้อยนะอ้วนน้อยของเรา
อร่อยไหมครับ
กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่แนนอีกครั้งค่ะแม่นะที่รักและเอ็นดูอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ครับลูกขอบคุณคร
อันไหนขอบัคุณแม่แนนหล่อๆด้วยหล่อหรือยั
บ รอนานๆเลยรอคร
งั
บ
อุ้ย
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับสวัสดีปีใหม่คร
<laughs> สวัสดีปีใหม่ครับหมี
ั บ
อุ้ยส้มลูกใหญ่มากนะคะแม่แนนกราบขอบพระคุณแม่แนนค่ะ เอนะคะ ป้อนมงคลชัย อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยไหมครับ
เฮ้ยอร่อยคร
อร่อยไหมครับอัร่อยไหมครับ
บ อร่อยไหมครับ อุ้ย <laughs> เรื่องกินต้องยกให้นะคะแม่ เรื่องกินต้องยกให้นะคะอ้วนน้อยมงคลชัยเลยนะคะคุณแม่จ๋านะกินเก่งกินจุมากนะคะเว้ยหนูเคี้ยวหนูกลืนด้วยหนูเคี้ยวหนูเคี้ยวด้วยมงคลชัย
ขอบคุณ ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนึงลูกขอบคุณสูงครับแม่ครับขอบคุณอย่างสูงครับ
อี เดี๋ยวค่อยกินอีกเนาะ นะก็ให้น้องกินไปเรื่อยๆเนาะนะคะแม่อุ้ย หมดไปหนึ่งถาด
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
นี่ หมดไปหนึ่งถาดเดี๋ยว้ค่อยกินอีกนะมงคล
หมดแล ว
เดี๋ยวค่อยกินต่อนะครับ อร่อยใช่ไหมเอ่ยวิตามินซีเยอะเนาะมงคลพ่อขอบคุณครับคุณแม่อีกรอบก่อนพ่อ
ขอบคุณครับ
นี่กราบขอบพระคุณแม่แนนค่ะแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพักผ่อนเยอะๆสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะวันนี้ครอบครัวอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะพ่อควานแม่ควานกราบขอบพระคุณคุณแม่แนนค่ะ อันไหนอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ มงค
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินใหม่ลูกอร่อยคร
ล เอออร่อยครัับ
บ
อี เดี๋ยวเดี๋ยวมืดมืดอะแม่จะแกะให้กินอีกนะ
ครับผม
เดี๋ยวมืดมืดค่อยกินอีกครับ กินก่อนนอนเออเดี๋ยวก่อนนอนนะแม่แกะให้หนูกินอีกนะ อีกราบขอบพระคุณแม่แนนค่ะ